中継白帝拳。
転写残月。
ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะ วันนี้มีกาชาใหม่ อ่า เป็นกาชาของนักสะสมนะ ถ้าเป็นแบบ เอ่อ คนที่ว่าหาตัวเก่งๆ หรือว่าอะไรเงี้ย ผมขออนุญาตให้ผ่านนะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นกาชาของสะสมโดยแท้จริง เป็นกาชาของ The Movie คือทุกตัวในตู้จะเป็น The Movie ทั้งหมดฮะ Movie Selection สองตัวหน้าตู้ก็จะเป็นเซนนะและอ่าชูเรน ชูเรนตัวที่เหมือนจะเป็นบอสภาคนรกแต่ก็ไม่ใช่ฮะ ประมาณนั้น กาชามาวันที่สิบเดือนสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนสี่มีเวลาอยู่อาทิตย์หนึ่งนะฮะสิบวันเลยเจ็ดวันเลย ในตู้ก็จะมีอ่าชูเรนฟ้าเซนนะเขียวครับลูเคียเขียวอ่าชื่ออะไรวะตัวเนี้ยม่วงอ่าแล้วก็อุราฮาระแดงมัน <coughs> จำชื่อไม่ได้วะโคคุโตะฟ้า แล้วก็ตัวที่ใช้ดาบ ใช้ดาบเหมือนกับโทชิโร่สองตัวหน้าตู้เป็นตัวใหม่นะ ส่วนตัวที่เหลือเป็นดาวแดงทั้งหมดนะฮะ เรทตู้นี้ก็ดีมากครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย คือเปิดแบบดวงไม่ดียังไงก็น่าจะได้เยอะอยู่ แต่คือมันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นสะสมเฉยๆ มีสองตัวหน้าตู้ที่ว่าโดดเด่นหน่อย เซนนะก็ drop drop หยาดน้ำนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ซูเรนกันก่อนเลย ซูเรนตัวนี้ก็ไร้สังกัดสังหารอารันคาครับ สาย S เอ้ยสาย เอ ที เค เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไม่สูงเท่าไหร่นะ ลิงก์ความเสียหายปกติ ยี่สิบ ครับ passive ไม่ติดแข็ง แล้วก็บล็อกการหลบหลีกของอารันคา อ่า นี่แหละ ข้อดีของซูเรน คือบล็อกการหลบหลีกของอารันคานะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ผมพูดหน้าตู้ก่อนวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็พูดแล้วก็ ability นะครับ ขอบเขตปกติ ยี่สิบ ความเสียหายปกติ ยี่สิบ ฮิตปกติบวกหนึ่ง ความเสียหายแรง สามสิบ ความเสียหายไม่ตาย ยี่สิบ โอ้ยน้อยจังเนาะ เอ่อ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาที จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง super armor ครับ อืม พอดูได้ไม่ได้เก๊ แต่ว่า ข้อดีของตัวนี้เลยคือบล็อกการหลบหลีกของอลันคาฮะ นั่นแหละแจ๋ว ลงดันคัมภีร์ อ่า เซนนะเขียวครับตัวนี้ สาย เอส พี เอส พี แปดร้อยสิบเอ็ด เลยก็ถือว่าไม่น้อยนะ สังหารอรันคา สังกัดยมทูต จริงๆ เขาน่าจะเป็นสังกัดไรสังกัดมากกว่านะ ไม้ตายติดแผลฉกรรจ์ ลิงก์ลด cool time สิบสอง ability ความเสียหายปกติ ยี่สิบ อ่า ความเสียหายแรง ยี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ไม้ตาย สี่สิบ เวลาติดสถานะบวกสองวินาที drop ฉุกเฉินบวกหนึ่ง ยกเลิกการ์ด drop หยาดน้ำ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ drop แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับหยาดน้ำสีฟ้า หรือว่าธาตุความเร็ว ถ้า drop สัก สามสิบ ก็กำลังดี ต่อไปก็จะเป็นลูเคีย อันนี้ก็จะไม่ได้บอกอะไรมากมายนะ บอกคร่าวๆ เพราะว่า มันไม่ได้เก่งอะไรนะ สำหรับลูเคียตอนนี้ฮะ แล้วก็เป็นดาวแดงแล้วด้วย ก็น่าจะปกติน่าจะใช้ใน อ่า หอคอยนะ และสังกัดสังหารยมทูตฮะ ดันกิวก็น่าจะไปไม่ไหวแล้ว เพราะว่าพวก พวกดาวแดงนี่ไม่ต้องคาดหวังเลย เอาแค่ลิงก์อย่างเดียวพอ จริงๆผมอยากให้เขาบอกลิงก์ตอนทำดาวแดงด้วยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีมาว่ะ อันนี้ต้องไปหาในสมุด สมุดมันไอ้นี่เอา สมุดรายชื่อตัว อ่า สังกัด รายสังกัดสังหารยมทูต ตัวนี้มันชื่อ โฮมุระเรชิซุกุ อืม ตัวที่ทำให้ลูเคียกลายเป็นดาร์คลูเคีย อืม ภาคนี้ผมยังไม่ได้ดู ตอนนี้กำลังดูวันพีซอยู่ เพราะผมดองไว้ตั้งแต่เดโรซ่าละ อ่า ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ตัวพวกนี้ส่วนใหญ่จะจะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ นอกจากใช้แบบสะสม ใช้เหมือนเป็นงานสะสมเอา โคคุโตะ ก็ไม่ได้เป็นกาชาที่ดูดีอะไรมากมาย แต่เป็นกาชาสะสม แต่แอบเสียดายนิดๆนะ อยากให้มี อ่า อิจิโกะ อิจิโกะแดงร่างทองนรกอยู่ตัวนั้นอะ ถ้ามีอยู่ ผมว่าผมก็น่าจะเปิดสักห้าสเต็ปนะ แต่อันนี้มันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสเต็ปแรก สเต็ปหนึ่งแล้วกันแต่ถ้าใครคิดว่ามันไม่ work ก็ผ่านได้นะฮะ เพราะว่าผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ เปิดตู้อื่นน่าจะดีกว่า
俺が生きていることが信じられない。
สเต็ปแรกก็เอาเลยนะฮะ เพราะว่า rate เขาดีจริงๆ rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย คุสกะ เออ คุสกะ ผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณเล่มเดียวกับ อ่า โทชิโร่ ดาบฮิวรินมารุ ชูเรน โอเค ได้หน้าตู้ฮะ ชื่นใจขึ้นมาหน่อย โอเค ได้สองตัวในการเปิดหนึ่งสเต็ป ก็ถือว่าโอเค ก็สรุปก็เป็นตู้ที่ ธรรมดาไม่ได้อะไรมากมาย สองตัวหน้าตู้ก็มีประโยชน์อยู่ คือ ชูเรนป้องกันหลบหลีกของอลันคา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เซนนะดอบหยัดน้ำนะฮะ อืม ตัวที่เหลือก็เหมือนกับเอามาสะสม หอคอยก็พอจะเล่นได้นะ ก็คือเอาไปลงชั้นล่างๆ เอาไปลงชั้นที่ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ในหอคอยอย่างง่ายอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ได้ถึงกับไร้ประโยชน์ทีเดียว ปัจจุบันนี้ผมก็ยังหยิบตัวดาวแดงมาเล่นเป็นทีๆนะ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าตัวไหนมันมี skill อะไรยังไงบ้าง โอเค ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ